สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวไอคอนสยามกันนะครับ ครั้งแรกในชีวิตครับ ไม่มีที่จอดรถในห้าง ต้องมาจอดที่ตรงนี้ลานอาคารเสริมสุข แล้วเดี๋ยวเราต้องนั่งรถตู้ไปที่ไอคอนครับ
ใส่รองเท้าเหมือนกันหมด
<laughs> นี่ครับ เราขึ้นรถตู้ไปประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ขึ้นรถแล้วครับขึ้นรถแล้วครับ โอเค สิ่งแรกที่เรามาถึงนะครับ กินข้าว
เอาก่อน
เนี่ยร้านเนี่ยบุญตงกี้บุญตงกี้ หิวข้าวก่อนครับ เติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่ริมน้ำ โอ้มาแล้วไก่เราน้ำซุป ฉ่ำๆเลย
ว่าเด็ก
เว้ยเด็กอยากกินเด็กอยากกิน โอ้ไก่ทอดร้อนๆเลยครับ เด็กหิวครับโอ้โหกินหมดไปจานนึงแล้ว
รู้แล้วครับ
ราดน้ำซอสดำนี้อร่อยมากหวานๆหิวกันทุกคนครับข้าวมื้อแรกของเราครับ4 โมงเย็น นี่
5 โมงแล้ว4 โมงเย็นอะไร
นะ ครับ โอ้ไก่ตุ๋นของบีมมาแล้ว
ร้อนนะ
นี่ตอนนี้เราเติมพลังแล้วครับ เรามาเดิน ดูบรรยากาศริมน้ำเปิดไฟแล้วตอนนี้ กลางคืนสวยมาก
เลี้ยวซ้ายอะค่ะเขาจะซื้อนี้
อะ อะไร <laughs>
ไหนหลุยส์วิตตอง
หลุยส์วิกตอง
ลุยวิตตอง
บรรยากาศดีจัด ชอบไหมชอบไหมบีมกรุงเทพมหานคร
นี่ไงท่าเรือเขาลงเรือ
ไฟ
ใช้วิชาวิ่งบนน้ำวิ่งไปหาเรือ
เหรอ นี่ถ้าเขาเปิดนี่เราเปียกเลยนะเนี่ยน้ำออกมาจากตรงเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวเขาน่าจะเปิดมืดๆอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เหรอ
เดาเอา
โอ้ตอนนี้เขาเปิดน้ำพุแล้ว
ป้า
โอ้
ว้าวป้า
ดู อะไรบีม
ดีนะเราไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้น
<laughs> ไม่ใช่อันนี้ทางนั่งที่นั่ง
คนมาถ่ายรูปเยอะแยะแล้ว
อ้าวก็ป้าบอกว่าตรงเนี้ยถ้าเขาเปิดเราเปียกนะ
ใช่
ไม่นั่งตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นจะใกล้กว่านี้ไงจะเปียก
อ๋อพอค่ำบีดูนาฬิกาดิน้ำจะเปิดเวลาเนี่ย
6 โมง
6 โมงเย็นโอ้ละออง โอ้ เต้นระบำด้วย บีมดูดิพุ่งสูงแล้ว โอ้เต้นระบำได้เต้นระบำ โอ้ดูอันนู้นดิ โอ้โหสุดยอดอ่ะ
เนี่ยเขามารอดูน้ำตรง
นี่มาดูน้ำก็คุ้มแล้วนะ
โอ้ เอ้ยกากบาท
เจ๋งเลยอ่ะ กากบาท
สวยอยากนั่งนั่งเลย
น่ะนั่งไป
แม่ก็นั่งแหละ
ว้าว
แม่อันนั้นจะออก
บีม โอ้มุมนี้สวยมากครับ ตอนนี้เราก็มาชมวิวตรงริมน้ำครับโอ้สวยมากเลยอะ
พี่
นี่ไงเขาหลังเรามาพักโรงแรมแถบนี้ก็ได้
แล้วก็นั่งเรือข้ามมาฮะแม่บีบอกให้ป๊ามาพักเชอราตันแล้วนั่งเรือข้ามมาไอคอนสยามริเวอร์ซิตี้โหตรงนั้นสวยมากเลยบี มีคนนั่งกินข้าวเป็นร้านอาหารริมน้ำเต็มเลย
เรือลำใหญ่นู้น
เรือยอชต์
ใช่โห
คนเต็ม
บีมดูเรือลำนั้นดิ
เรือยอชต์
วิ่งเร็วด้วยนะ
ป้า
เท่อะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวป๊าจะอ่านเนี่ยว่าเรืออะไร ป๊าอ่านก่อน เจ้าพระยา3ไปเดี๋ยวเราไปเข้าไปในห้างกันเดินเล่น
ไปเอาชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกอ่ะป๊าเดี๋ยวไปหาซื้อ
เรือยอชต์
โอ้อันนี้เรืออะไรไม่รู้ว่าเท่มากเลยอ่ะ
เรือยอชต์
ฮะ
เรือยอชต์
ไหนลองซูม
อากาศอะไร
เรือยอชต์
เรือรับประทานอาหาร
โอ้สุดยอดอลันก้าคูดเหรอ
เรือยอชต์มันคือเรือยอชต์
มีเบอร์โทรด้วยนะ 0632140999
เรือยอชต์อ้าวเหรอ
มีเรือเล็กๆวิ่งประกบคู่ด้วย
นึกว่าเรือยอชต์
ใหญ่มากนะน่าจะเป็น100 คนนะบีนะ
นึกว่าเรือ
มีร้องเพลงด้วยไหม
สวยอะ
ทำไมต้องมีเรือเล็กประกบด้วย
ไม่เอากี่ตาม
ตรงหน้าห้างนี่ก็มีน้ำพุแต่อันนี้จะเล็กๆอ๋อแต่ไฟสวยอะเห็นไหมล่ะ โอ้ ตามจังหวะตามจังหวะ
วิ่งลง
เอาดิวิ่งลงน้ำ ไม่ต้องห้ามไม่ต้องห้ามดูที่จะลงจริงเปล่า <laughs> อ้าวปิดแล้ว ปลาอยู่ชั้นไหนไม่รู้ True Icon Hall มาดูน้ำบนมาดูน้ำตกจากชั้นบน สวยเลย นั่นนั่นนั่นเป็นตัวอักษรด้วย
ตัวสอนเลย
เลข9อ๋อ มีร้านอาหารข้างล่าง เขาทำได้ไงฉายไฟเป็นรูปต่างๆนะ นี่เราจะขึ้นไปสู่โลกไดโนเสาร์ข้างบนนะครับ บีมต้นไม้กินคน บีมเอามือเข้าไปดิ <laughs> กลัวว่ะกลัวว่ะ อ้าปากอ้าปาก ไดโนเสาร์คอยาว
ขอรถทางน้ำไม่ได้
<laughs> กินมือแล้ว อุ้ยเป็นยางนิ่มๆ ต้นไม้กินมือแม่บีไปแล้ว เด็กๆอยากลองมั้งเด็กอยากลองมั้ง ชั้น6มีฮาร์เบอร์แลนด์นะครับว้าว อันนี้น่าจะข้างหลังทางเข้าน่าจะอยู่ข้างหน้าโอ้ชั้นนี้มีรถไฟด้วยครับ มีรถไฟด้วย ใครอะบีม
เถ้าแก่น้อย
เถ้าแก่น้อย เฮ้ยเราเจอเท่าแก่น้อยตัวจริงด้วยในร้านเท่าแก่น้อย เด็กอยากกินบิงชูครับโอ้โห อยู่ข้างล่างก็มองเห็นแล้วเนี่ยท็อปปิ้งเนี่ย เลือกท็อปปิ้งก่อนครับ โอ้มาแล้วเฮ้ยพนักงานที่นี่น่าคุ้นๆนะเนี่ย
เสิร์ฟแล้วค่ะ
โอ้ โอ้น่ากินมากเลยครับอุ้ยกินหมดไหมเนี่ย อ้าวแล้วบีมเขาสั่งเองเหรอรสชา เป็นไง
อร่อยมาก
เหรออร่อยมากเลยเหรอเขาได้มิชลินสตาร์ด้วยนะ เป็นไงเป็นไง อร่อยเหรออร่อยกินเยอะ
ไข่เป็นแบบกรุบกรุบ
ๆกินเลยไม่ค่อยถนัดของหวานไม่ค่อยชอบ
ไข่ปลาเหรอ
ไข่มุก นี่ดูดิ มีขนมปังด้วยแม่บีลองแซะออกมาสิ
นี่ไง
โอ้ เอาดิกินดิ
ทำใหญ่กว่าเย็นฟันไง
เอากิน เป็นไงอร่อยไหม ขนมปัง ระวังหกนะ โอ้เรืออาหารหลายลำมากเลยดูดิ 4-5 ลำที่ไปเมื่อกี้ นั่งเรือเดี๋ยวครั้งหน้าเราต้องมานั่งมั้งนั่งเรือแล้วก็กินอาหาร
ไปศึกษาดิไปเปิดแบบดูซิว่าเขาแบบ
ไปศึกษากัน พนักงานต้อนรับเพียบเลยอ่ะ
มารอรับ อาหารเนี่ยเห็นปะ
โอ้
มาลงเรือทานอาหาร
บีมคิดดูดิเนี่ย คนที่อยู่ตรงเนี้ยลงเรือหมดเลยอะเรือจุได้กี่คนเนี่ย นี่เราดูน้ำพุรอบสองแล้วครับ
ไปครับ
โอ้ โอ้สวยเลยอะ ยาวเลยอะดูดิ
น้าบิมเดินรอบน้ำพุได้ไหม
ได้ แต่จะเปียกนะ วู้ฮู้ เจ๋งอะ
เดินผ่าตรงกลางตรงนั้น
ไปดิแต่ละระวังล้มนะระวังล้ม
บีมเปียกนะ
ไม่ไป ไปดูอันนี้เร็ว
โอ้ น้ำพุเต้นระบำ อลังการมาก โอ้สูงเลยนะ สุดยอดป่ะบีม โอ้หลายสีเลยตรงนี้ เรือไทยสวยอะ สวยนะวิแรงเนอะ สวยเนอะ
น้ำมันเหมือนคลื่นเสียงของเพลงอ่ะ
ใช่เต้นระบำได้อะน้ำเต้นระบำตามเพลงโอ้ดูดิ
เปิดตามเพลงจังหวะ
นั่งเรือเล่นครับ
เรายังไม่ได้เอาบัตรตั๋ว
ไม่มีนี่เขาบริการฟรี
<laughs> เขาให้ขึ้นฟรี
อันนี้เป็นเรือของ
เรือของไอคอนสยาม
ใช่
สี่พระยาอยู่ตรงไหนครับไม่รู้เลยอะ เขาจะพาเราไปไหนเนี่ย
ท่าเรือสิ
<laughs> เห็นเขามาจากตรงนี้ ไปแล้วเด็กตื่นเต้นเด็กตื่นเต้น
ครั้งแรกของการนั่งเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
อะไรนะ
ครั้งแรกของการนั่งเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไม่เคยนั่ง
ครั้งแรกอะ bye bye ไอคอนสยาม ไปแล้วนี่ไงลำนี้รอเข้าเนี่ย โอ้บรรยากาศสวยมากครับ โอ้เรือสวยมากเลยครับ โอ้ยบีมเรือลำใหญ่ใกล้เรามากเลย
เจ้าพระยา
อ้าวถึงแล้วครับท่าเรือสี่พระยา ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอ่ะ อ้าวตอนนี้เราจะกลับแล้วนะครับนี่เราไปนู่นไอคอนสยาม ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงไอคอนสยามแล้ว วู้ฮู้ ถึงฝั่งแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วนะครับ เนี่ยตลาดน้ำเนี่ยเขาขายกันบนเรือเลย ตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับ <laughs> เหมือนว่า เจ๋งนะ เท่เลยอะขายกันบนเรือ
ยกมาไว้ในห้าง
เชื่อยังอะดูป้ายดิครับ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนี่ย นี่คนดำเนินสะดวกหมดเลยนะเขามาขายของอะ ชอบ
เนี่ยดูดิ
อยากได้พวงกุญแจอ๋อเขียนชื่ออย่างนี้สวยนะ เอาไหม บีมเลือกมาหนึ่งอัน เพิ่มพ็อปใส่หมวกได้ด้วยใส่เน็กไทใส่โบ ติดเพิ่มได้เขียนชื่อฟรีครับ เลือกพ็อปอะไรบ้างครับคุณเลือกพ็อปอะไรไปบ้าง
ได้แต่หูกระต่าย
อ้าว แล้วอย่างอื่นไม่เอาวะ
ก็บอกมันไม่เข้าเขา
หมวกอะเนี่ย เหรอโอ้เท่เลยเท่เลย
เร็ว
โอ้เท่เลยอ่ะ
ยังไม่ห้อยกระเป๋านักเรียน
สวยเลยสวยเลยเขาเขียนสวยนะลายมือ นี่ตอนนี้เรากลับบ้านมาแล้วนะถึงบ้านตอน4 ทุ่มกว่าๆโอ้โหเดินเมื่อยขาเลยเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยไปใหม่บีมอยากนั่งเรือลำใหญ่ๆกินอาหารนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย